สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทและอาจารย์หญิงก็มีโอกาสเดินทางมาที่เขาหว้าเอนนะครับ อยู่ที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี เดี๋ยวอาจารย์หญิงจะพาท่านไปสักการะบูชากราบไหว้ ปู่พญานาคราช หรือปู่พญาเพชรภัทรนาคราชนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราทุกท่านมาไหว้สักการะขอพรกับปู่เพชรนาคราชกันนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ไปนะคะไป
ขณะนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้า ปู่แล้วนะครับ เพื่อเป็นการมาสักการะบูชาเป็นการขอพรกับปู่นะครับพญาเพชรภัทรนาคราชและพระชายานะครับ สำหรับท่านที่ชมอยู่ในขณะนี้ถ้าท่านมีโอกาสนะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนให้ท่านเดินทางมาเยี่ยมเยือนกับสถานที่แห่งนี้นะครับ เพื่อเป็นการสักการะบูชาเพื่อเป็นการขอพรกับปู่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องอาชีพการงานและการเงินและความเป็นอยู่ไม่ดีนะครับ ถ้าท่านมีโอกาสก็ เดินทางมาได้เลยนะครับ เขาหว้าเอนหรือว่าวัดว่าเอนนะครับ อยู่ที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีแห่งนี้ ช่วงนี้อาจารย์หญิงก็ จะพาท่านเยี่ยมชมตรงนี้
ค่ะเดี๋ยวไปรอบๆเลยค่ะ บริเวณที่ไหว้นาคราชสวยงามที่สุดเลยค่ะ บรรยากาศดีมาก แล้วก็มาขอพรขอความศักดิ์สิทธิ์ ขอโชคขอลาภขอการเงินการเงิน ดีมากเลยค่ะ มาขอพรกันนะคะ
สำหรับบริเวณที่ท่านปู่อยู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นลักษณะเป็นเนินเขานะครับ ที่เราอยู่ตรงนี้เป็นลักษณะท่อนหัวนะครับ แล้วก็ส่วนท่อนหางก็จะยาวทอดไปข้างหลังโน่นก็โดยประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรหรือสองร้อยเมตรนะครับ
มันเป็นธรรมชาติเลยค่ะ
เป็นธรรมชาติมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ท่านชมยาวนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ
บริเวณล้อมรอบมีต้นไม้ด้วยจ้ะนะ
เพื่อเป็นการ อ่ามีต้นไม้เยอะ เพื่อเป็นการขอพรขอบารมีกับปู่ เอาละครับ ช่วงนี้เราจะให้ท่านชมด้านหน้าบริเวณตรงนี้นะครับ ขณะนี้เราก็พาให้ท่านมาเยี่ยมชม บริเวณด้านหน้าเป็นรีวิวยาวกันไปเลยกันแล้วกันนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ก็ขอให้ชมกันให้จบคลิปนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ยังไม่มีโอกาสเดินทางมากับสถานที่ตรงนี้นะครับ ท่านก็สามารถที่จะตั้งจิตอธิษฐานเพื่อเป็นการขอพรนะครับ กับองค์ปู่ได้เลยนะครับ ขออาชีพการงาน ขออาชีพการเงิน ขออาชีพความเป็นอยู่ ขอชีวิตที่ดีขึ้น ขอโชคขอลาภเรื่องราวต่างๆ ก็ตั้งจิตอธิษฐานเอากันเลยนะครับ
ส่วนทั้งหมดบ่อปูน บ่อปูนเลี้ยง ใหญ่นิดได้ไหมนะ เมื่อก่อนก็จัดตามทีนะ นะ ไหว้มันทั้งเต้น
สถานที่ตรงนี้จากคำบอกเล่าของชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับ จากที่เราได้ไปสอบถามมานะครับ
เออเรา
วันดีคืนดีนะครับ
โบกมือก่อน
เป็นวันเพ็ญสิบห้าค่ำก็จะได้ยินเสียงพิพาทนาฏโพนเสียงดนตรีไทยนะครับ แว่วๆนะครับ แล้วก็พร้อมทั้งวันดีคืนดีก็จะเห็นแสงเงินแสงทองพวยพุ่งขึ้นมาตรงบริเวณปู่นาคราชตรงนี้นะครับ
สิบกว่าเปล่านะ
เพราะว่าสถานที่ตรงนี้ เป็นเมืองลับแลนะครับ เป็นเมืองบางบท
หน้า
ก็ เมืองบางบทนี้ถ้าเราจะพูดไปก็เหมือนโลกมนุษย์เรานี่แหละนะครับ มีการทำมาหากินมีอาชีพมีอะไรต่างๆทั้งหมดคล้ายๆกับโลกมนุษย์เลยนะครับ
แล้วยังมาให้พระ
แต่ว่าเมืองลับแลนี้เป็นเมืองที่ อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับ ไม่มีการยื้อแย่งไม่มีการอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเมืองที่เรียกว่า
บางคนก็จะให้
มีแต่ความเมตตานะครับ
ใช่ไหม โควิดมานี่ยากมาก
คนไหนที่ว่าให้เป็นหมื่น
ไม่ที่เขามาเข้าตรงเขาให้มันหมื่น
แล้วก็ได้เลขไปเปล่า
สำหรับตระกูลพญานาคราชนี้นะครับ ทั้งหมดก็มีเก้าตระกูลนะครับ มีนั้นจะเป็นนาคราช ตนใดก็ตามแต่นะครับ ก็จะเป็นผู้ที่ ดูแลบำรุงวัดบำรุงดูแลพระพุทธศาสนาให้สืบต่อมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ และก็จะสืบต่อไปจนถึงภายหน้านะครับ มิฉะนั้น พี่น้องสาธุชนคนใจบุญนะครับ เราก็เป็นชาวพุทธนะครับ เราก็ต้องเดินทางเข้าวัดสร้างบุญทำกุศล เพื่อเป็นการบำรุงดูแลวัดบำรุงดูแลพระพุทธศาสนานะครับ ควบคู่ไปกับ พญานาคราชทุกๆตระกูลนะครับ ที่ดูแลรักษาพระศาสนาสืบมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ สำหรับปู่พญานาคราชนี้ที่เป็นเก้าเศียรนั่นหมายความว่า คือเก้าตระกูลนะครับ เป็นลักษณะคือตัวตนตัวเดียวนะครับ ตนเดียวแต่ว่าเก้าเศียร เก้าเศียรก็แปลว่าคือเก้าตระกูลนะครับ มิฉะนั้น เป็นการสืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลเลยนะครับ พญานาคราชนี้จะอยู่คู่กับวัด อยู่คู่กับพระศาสนานะครับ อยู่คู่กับมนุษย์โลก มนุษย์ผู้มีบุญนะครับ ที่จะดูแลและคุ้มครองปกปักรักษากันมาได้นะครับ ฉะนั้นก็ เราก็จะขอเชิญชวน พี่น้องสาธุชนคนใจบุญที่ท่านชมอยู่ตอนนี้นะครับ วัดหนึ่งวัดใดแห่งหนตำบลไหนก็ขอให้ท่านเดินทางไปร่วมสร้างบุญทำกุศลกันที่วัดนะครับ เพราะว่าการทำบุญนี้เราทำเราได้นะครับ ถ้าเราทำเราก็ได้ ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ได้นะครับมิฉะนั้นทางบุญนี้เราอย่าปัดนะครับ เจอบุญหนึ่งบุญใดเราสร้างได้เราสร้างเลยนะครับ เวลาที่เรายังมีเหลืออยู่สร้างคุณงามความดีนะครับ สร้างกุศลผลบุญ ทำความดีนะครับ สร้างความดีกันไว้เยอะๆ เพราะว่า เวลาของคนเรานั้นมันไม่มีใครบอกได้นะครับ เมื่อถึงเวลาเราจะไปเมื่อไหร่วันไหนนะครับ ระหว่างยังมีลมหายใจสร้างกุศลทำความดีนะครับ
เรียกว่าสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม
สำหรับสายพญานาคนี้นะครับ ก็มาในแนวทางการสร้างสรรค์บำรุงดูแลวัดบำรุงดูแลพระพุทธศาสนานะครับ สำหรับท่านที่ ติดตามอยู่ในตอนนี้เราหวังว่าทุกท่านคงจะอยู่ในสายบุญกันทั้งหมดเลยนะครับ สวดมนต์ไหว้พระสร้างบุญทำกุศลนะครับ วิปัสสนานั่งกรรมฐานนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมนะครับ มีศีลมีธรรมนะครับ มีสัตว์มีศีลเพราะว่าเราเกิดมาแล้วชาติหนึ่งเราก็ต้องสร้างความดีนะครับ
มันร่มเย็นเลยนะ
อืม อืม
ดีกว่าพัดลมเลยนะ
อืม
ดีกว่าพัดลมเลยนะ
อืม
สำหรับพญานาคเก้าตระกูลนี้นะครับ ก็เป็นพญานาคที่มีพรหมวิหารสี่เปี่ยมล้นเลยนะครับ สำหรับบางท่านเคยถามมาว่าพรหมวิหารสี่คืออะไรนะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พรหมวิหารสี่นะครับ มันก็มีเมตตานะครับ มีกรุณา มีมุทิตานะครับ มีมุทิตา มีอุเบกขา มีเมตตาก็ต้องมีความรัก มีความสงสารซึ่งกันและกันนะครับ กรุณาก็ต้องมีการสงเคราะห์ดูแลให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนกันนะครับ มุทิตาเราก็แสดงความยินดี มีความยินดีกับคนที่เขาดีนะครับ เรายินดีกับทุกๆอย่าง กับผู้ที่เขาดีนะครับ อุเบกขานี้เราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องควรวางเฉยเป็นเรื่องปกตินะครับ มิฉะนั้นพรหมวิหารสี่นี้จะเป็นมนุษย์ก็ดี จะเป็น พญานาคราชก็ดีนะครับหรือจะเป็นอะไรต่างๆก็ดีก็ต้องมีพรหมวิหารสี่เหมือนกันนะครับ ที่ จะต้องดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับเพราะว่า ทุกวันนี้เหล่าบรรดาเทพนะครับพญานาคราชคนธรรพ์ต่างๆก็มาอยู่กับมนุษย์เยอะนะครับ เพื่อมาเป็นการบำรุงดูแลวัดบำรุงดูแลพุทธศาสนาเพื่อเป็นการมา ชี้ทางให้กับมนุษย์ได้สร้างความดีนะครับ เรื่องทั้งเรื่องมันก็มีแค่นี้นะครับไม่มีอะไรมากมายเทพกับมนุษย์อยู่ด้วยกันได้นะครับ เราก็มีเรื่องราวเล็กๆน้อยๆสิ่งละอันพละน้อยเท่าที่เราพอจะ เล่าบอกได้เราก็จะเล่าบอกให้กับพี่น้องสาธุชนคนใจบุญได้ฟังกันนะครับสำหรับท่านที่ติดตามเรามาทุกคลิปทุกคลิปนะครับ เราก็ขอขอบคุณทุกท่าน นะครับที่ให้กำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเพื่อเป็นการให้พลังแรงใจส่งเสริมให้พวกเรา ได้เดินหน้า ทำคลิปต่อๆไปนะครับ การที่เรามาเดินในสายนี้เราทำเพื่อใจรักพระศาสนานะครับ เราทำด้วยความตั้งอกตั้งใจจริงๆนะครับที่เราได้นำเสนอทุกๆคลิปออกมาให้กับพี่น้องสาธุชนคนใจบุญได้พบเจอกันนะครับได้ชมกัน เป็นวัดต่างๆหรือจะเป็นสถานที่ต่างๆนะครับ เราก็ขอให้ทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจนะครับช่วยชมช่วยติดตามให้ทุกๆคลิปนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะอำลาพาจากกันไปนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ท่านที่มีปัญหาในชีวิตเกี่ยวกับเรื่องการงานและการเงินและความเป็นอยู่ไม่ดีถ้าท่านต้องการบนบานศาลกล่าวที่จะให้เรื่องราวต่างๆสำเร็จลุล่วงไปได้ดีก็ขอเชิญนะครับเดินทางมาที่เขาหว้าเอนนะครับหรือว่าวัดหว้าเอน อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนี้ สำหรับท่านที่ จะมาบนบานศาลกล่าวนะครับ ท่านก็มาบนได้เลยนะครับส่วนเรื่องการที่ท่านท่านต้องการติดสินบนนั้นก็คืออยู่ที่ท่านนะครับ จะเป็นใบสีพรมใบสีเทพใบสีบัลลังก์หรือใบสีหลักชัยอะไรก็ตามแต่หรือว่าจะเป็นสิ่งต่างๆที่ท่านต้องการบนนะครับ เราเชื่อเหลือเกินว่าถ้าท่านตั้งใจมาแล้วท่านประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ หรือท่านต้องการสร้างนะครับ องค์พญานาคราชเป็นการถวายหรือเป็นการแก้บนก็ได้นะครับ จะเป็นดอกไม้ธูปเทียนเครื่องชวราที่ท่านจะ เดินทางและนำมาถวายก็ได้ ก็เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับสำหรับช่วงนี้เรามาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ ก่อนที่จะอำลาพาจากกันไปนะครับ ผมอาจารย์นัทและอาจารย์หญิง ก็ขออำนวยอวยชัยให้กับท่านผู้ชมทุกท่าน จงมีความสุขมีความเจริญ จะคิดถึงสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาตามที่ท่านคิด ท่านอยากได้เงินก็ขอให้ได้เงิน ท่านอยากได้ทองก็ขอได้ทองนะครับ ขอให้ท่านอยู่ร่มเย็นเป็นสุขไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองเฮงเฮงรวยรวยสำหรับคลิปนี้ เราขอลาที เดี๋ยวโอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ